สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา ที่งานปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดส
มานี่
ระมณี วัดสระมณีจังหวัด อุดรธานีนะ บ้านผักตบ บ้านหนองผักตบ ชื่อบ้าน เนี่ยเราขึ้นมานะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ
แล้วทำไมพระคู่นี้หน่อย
เดี๋ยวเราไปดูครับนะครับ ตอนนี้เย็นย่ำนะครับก็เลยไฟเริ่มระยิบระยับ มีทั้งพญานาค อันนี้ก็เต่า เหมือนกับเต่างอยว่ะพญาเต่า ทางโน้นเต่าทองอันนี้เต่าสีดำ ก็เต่าสี่ตัวเลย แต่หัวเป็นพญานาค มาถึง ด้านไหนแล้วครับ สวยงามเลยนะครับนี่ โอ้สถาปัตยกรรม พญานาคนะครับ สองหัว ด้านหน้า ทำไมไปด้านข้างก่อนไม่ไปด้านหน้า เอาเหรอ โอ้ พญานาคเลื้อย ระยิบระยับรอบ โบสถ์อุโบสถนะวัดสระมณี เป็นหาง นี่พระพรหมเนี่ยสีหน้าเนี่ยพระพรหมใช่ไหม องค์เท้าพระมหาพรหม ทิศใต้นะครับ อันนี้พระพิฆเนศ ทิศใต้
ก็ไปความตัวมันจะถูกล่าอยู่ป้าตอบนะ
อันนี้ก็พญานาคเหมือนกันนะครับแต่เป็นพญานาคสีดำนะ
ไปนะครับแค่วันนั้นพอนะครับ
โอ้
เอาไป
อุโมงค์
ต่อมา
สวยงามทีเดียว
เอาไป20นะครับผมป้าไป20ไปที่อายุพุทธอายุ
แม่ก็จะเก็บภาพไว้รอให้มันมืดก่อนกว่านี้ก่อนไหมมันจะได้สวย
ที่ต่อโยนะครับ
วันนี้ก็กลับช้าได้ด้วยนะ
เรื่องว่า ใบ 20
อะไรนะ
วันนี้กลับช้าได้ด้วย
และใบ 20 ก็เงินไทย
เหรอ
วันนี้วันศุกร์เลยพ่อ
นะครับ กันไปมากับมาหา
ยังไม่ได้เอ็กเลย
ก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย
นอก
นี่ โอ้หนึ่งมีหัวพญานาค
มือ
ทางนี้เป็นอะไร
ลูกเงินลูกมาเด้อจะไปติดต่อกันเด้อหน้าเด้อครับจะได้มีแบบนี้
ทางนี้เป็นอะไรเรามาดู จิตอ่านว่าอะไรนี่จิต
นะครับยังเหลืออยู่นะครับติดต่อได้
อ๋อเสาอโศก
ลูกนิมิตลูกละพันลูกบริวาร 500ลูกยังเหลืออยู่นะครับติดต่อผมมาได้ที่ 289ยังเหลืออยู่นะครับยังพอได้อยู่
เสาอโศก อันนี้บัง เป็นพญานาคอันนี้ทางด้านนี้เป็น อันนี้เขาเรียกอะไรนี่เหมือนยักษ์ไหมพี่โหนกพี่เบก
ท่านจะได้มีดกลับไป มีดงามงามดี
เหมือนยักษ์ไหม
รับไปแล้วจะไปไปหัวนอนเด้อเมื่อแรกนี่
ไม่น่าใช่ โอ้มุมนี้สวย
มันจะไปตัดผิดที่ลูกนิมิตที่ทางทางกับฟันก็ดีนะครับมันจะยาก มันคม นี่แหละครับมีดตัดใบลูกนิมิตกระโซ่อยู่นี่ละเป็นแบบนี้
ตรงนี้บาทใหญ่นะครับนี่
นะครับเป็นที่เห็นอยู่นี่ละนะครับ ซื้อที่ถวายวัดสมีผ้าลนนะครับคุณแม่ผ้าลน
นี่ลูกนิมิตนะ
ครับถ้าพร้อมก็พร้อมไปเนาะถ้าพร้อมยกผ้าไตรขึ้นมา
อันนี้ใช่ไหม เอาทำบุญไอชีวิตโคกระบือเนี่ย
ว่าพร้อมกันว่า
ใส่อยู่
สาธ
นะทำบุญ
ุ ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทองของข้าพเจ้านี้
เอาไป ทำบุญนะ
เป็นของบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัว
คนละ เอาแบงค์มา ไอชีวิตโคกระบือ
ยกขึ้นเหนือหัว เพื่อบูชาแด่พระพุทธ
หยอดเลยลูกหยอดเลย
บูชาแด่พระธรรมน้อมนำถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน
อันนี้ลูกนิมิต
ขอให้พบเมืองแก้วขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาของพระศรีอานในอนาคตทุกการโบสถ์เพราะว่าแผ่นทองยุหันมีแค่10
เราจะถวายพระไตรก่อนนะครับ
แผ่นแล้วลงมาปิดลูกประจำ8 ทิศลูกบริวารไม่ต้องเอานะครับมาในซอยกันเหลืออีกว่าเป็น 3 มือให้เข้ากับเสด็จนอนแข่งกัน
ถวายพระไตรนะครับ ถวายยังไงยาย
นะครับว่าไผสีนอนอิ่มกว่ากัน
ศรัทธา
ในช่วงนี้
เอา
นะครับเสียงแหบตาโกนไปก้อนนะครับ
ไหว้แล้วเดี๋ยวได้เจ็ด หยอดเลยใช่ไหม
นอนลงไปบ่มีเวลาฝันครับหลับเลยบ่ได้ฝันซ้ำว่าสิฝันคักๆบ่ได้ฝันซ้ำนะครับได้1 ชั่วโมงลุกขึ้นมาตั้งหลักใหม่ประมาณนั้นละนะครับ
เวียดเอา
อะไรเนี่ย
ก็ขอเรียนเชิญครับมาถึงบ้านแล้วนะครับด้วยความเต็มใจผิดพลาดมองใดว่าว่ากันเด้อนะครับขออภัย
ครับผมขอบคุณครับ
ไปบ้านนั่นคือว่าเฮ็ดคือเจ้าเนาะประสันกับว่าต้องว่า
โอ้สวยงามสวยงาม
อันนี้คือวัดสมณีเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
ก็ได้บุญนั่นคือกันไปบางวัดตีกองแห่พาไต
อันนี้ไงไฟผูกแขน
มหาพุทธาภิเษก มีพระเกจิพระนางปกนะครับหลวงพ่อ
ใส่ไว้บอก ของใครของมันไว้ มีไฟผูกแขนลูกเก็บไว้
ที่ว่ามีชื่อเสียงนะครับทาง
ใช่แล้วเราก็ไปผูกที่บ้าน
อาคม หลวงพ่อสุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นกลับมาขันพ่อแม่วัดสมณีบ่มา
ใส่กระเป๋าไว้ จะให้หาย
นะครับเป็นสายวินะครับ
นี่ครับตอนนี้เรารอนะครับวัดสระมณ
เขาจะเขียนว่า
ี
นำวัดที่เขียนว่าวิ เข้ากับยาวๆต่อเลยว่าวิปัสสนานี่ละแปลว่าพระผู้ปฏิบัติดีพระสุปฏิปันโน
เพิ่งทำเสร็จนะครับเนี่ยวัดนี้
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอิญว่าสายวินะครับพระตุสุริยันเราก็มาแล้วครั้งที่
เข้าอุโบสถเสร็จ สวยงามอลังการ
3นะครับเป็นสายสหธรรมนะครับกับวัดไซนะครับหลวงพ่อ
ครับ
ครับเรืออากาศโทนะครับหนูเทพนะครับ
มานะครับ
ทิพยพิมานนะครับ100 บาท100 ตารางวาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับขอให้ท่านนั้นนะครับเดินทางให้ไปพิษลูกเอกกลางอุโบสถก่อนค่อยว่าลูกประจำทิศแปดทิศ
นี่ก็เอา สิ่งที่เรา
คันทิศลูกอื่นก่อนลูกเอกที่หลัง
พระไตรไปถวายนะครับ
มันก็ว่าเป็นยังดอกนะครับแต่ว่าบ่ถือปานใดนะครับบ่ถือปานใด
เหน็บตรงไหนก็ได้ เหน็บให้พ่อด้วย
อันนี้ พวงมาลัย ไปห้องเขาค่อยๆลูกไปชีวิตคนแล้ว อันน้องอันนี้ดอกไม้สวรรค์เนี่ยเน็บ
โอเค
เน็บ สวรรค์หงส์จบ
อ๋อดอกไม้สวรรค์เนี่ยที่สุวรรณหงส์
ครับ
ผ้าสีเหรอครับ
ผ้าสีนี่พอนี่เน็บ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่มา
วัวควาย
อ๋อ
พ่อใจกีผมมาแล้ว
แสวงบุญเข้าสู่ลานบุญของชาว
เป็นวัวควายเนาะ
ครับผม
วัดสมณี
โอเคนั่นแหละ
มันเงินสวรรค์พอว่ามีเพิ่นไปใส่แล้วแต่ศรัทธา
เศรษฐีสาธุนะครับด้วยความ เคารพและความ
โอเคครับ
แล้วพาใจนี่
ยินดีนะครับขออนุโมทนาบุญ
ดานจะไปออกนะพ่อนะ
นะครับ
ครับผม
มันจะมีอีกมีโทยน
โอเคครับ
แล้วจะถีคำล่ามเงิน
ท่าน
ครับผม
ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณพร้อมพงษ์รถดีนะครับ
เหน็บเลยลูก
100 ตารางวา100 บาทขออนุโมทนาบุญนะครับคุณรัชพลศรีบุโฮม100 ตารางวา100ก็หายนะครับเบื่อนายก็หายมักนะครับดีก็เก้า
ผ้าสีนี่วัวควายทิศวัวควาย
ถ้ามาใหม่นั่งนะครับ
วัว
นั่ง VIP ก็เหมือนกันนะครับท่านจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกันที่มาหมายความว่าไม้สวรรค์จะได้คนละ2ไม้
โอเค พี่นนท์
นะครับ
ของเลยลูกของเลย
หาแบงค์ 20ใส่เข้าไปตามกำลังใส่มากกว่านั้นไม่เป็นไร
นั่นแหละลูก ของเข้าไปเอานี่ใส่เลย
อันนี้ก็คาเงินกันหน่อยก็มูไว้5 บาทก็ใส่ได้คันคิดว่าสิบ่ลดออกตอนเดินไปนะครับ
ครับ ของพ่อด้วย
ให้ความสะดวกนะครับตั้งอกตั้งใจมาแล้วทำบุญให้ถึงที่สุดนะครับ
เอาผ้าสีให้พ่อ ดีมากเลย
ต่อไปนะครับ ผมจะโอนเสียงโอนสายไปทางวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี
ทำให้เสร็จก่อนเข้ามาตี อ่ะติดเลยติดเลย เด็กๆติดก่อน อันนี้แผ่นป้ายเนี่ย แผ่นทองเนี่ย
ก็อุ้มไว้ก่อนสิลูก
ครับหมู่ที่10มีหน้าที่พร้อมด้วยที่หน้าเวทีหมอลำเด้อ บัตรอยู่ทางทีแล้วท่านผู้ว่าไงล่ะมาเบิกบัตรได้สำหรับเก้าอี้นะครับถ้าแม่ผมมีกำลังผมจะไปเก็บมาทอนกันไปแก่หนึ่ง ใครมาเอาคือว่าเอา10 บาทก็หนึ่งโต๊ะ
ทีนี้
เดี๋ยวนี้วางอยู่กลางนะครับบังกันหมด
ข้างในเห็นไหมนี่มีแผ่นทองอยู่ข้างในแล้วก็แปะ
อะไรลูก
ครับ ต่อไปจะโอนสายไปทางท่านศักดานะครับพูดต่อไป
นี่แผนไว้ ดีมากลูก ถูกต้อง ไม่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปในวัดนะครับ
มีแห้งอายุมั่นขวัญยืน
แม่ที่ท้าวเวสสุวรรณ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้แก่ลูกแก่เต้าแต่กับพี่น้องที่เดินทางเข้ามาที่มาร่วมทำบุญ กับทางวัดสระมณีแห่งนี้ก็ขอให้เจริญเจริญด้วยหน้าที่การงานอายุวัฒนะ
สวยงาม
เดินเวียนเทียนก่อนสามรอบ
สุขภละปฏิภาณธน
อะไรนะ
ค่อยวางผ้าไตร
สมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกประการ
อ๋อ ป้า เวียนสามรอบแล้วถวายผ้าไตรนะครับ
เอาพร้อมแล้วอีแม่เอาเซตนี้ขบวนนี้เตรียมโต๊ะเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย เสร็จแล้วประคองผ้าไตรขึ้นนะครับอธิษฐานในใจ
เดี๋ยวจะพาท่าน ชม วัด ทั้งสี่ทิศนะครับ
ให้อธิษฐานในใจก่อนนะครับ
รอบที่หนึ่ง
ยกประคองขึ้นแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนของข้าพเจ้านี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัวย
นี่พาเด็กๆมา เขาก็ ฝังลูกนิมิตนะครับประเพณี ของการ อุโบสถ
กขึ้นเหนือหัวเพื่อบูชาแด่พระพุทธ
อุโบสถเสร็จใหม่ อันนี้เขาเรียกอุโบสถลูก
เพื่อบูชาแด่พระธรรม
หรือโบสถ์ ที่เขาทำเสร็จใหม่ๆก็จะมีการฝังลูกนิมิต
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงแล้วต่อพระ
เพื่อให้
ฝังลูกนิมิตเหรอ
นิพพาน
ใช่
ขอให้พบเมืองแก้วขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมารขอให้พบศาสนาของพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้น
เนี่ยลูกนิมิตเลยใหญ่ๆเห็นไหม นี่อันนี้ลูกเล็กนี่ ลูกเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะซื้อถวายลูก นี่ด้านหลังนะครับอันนี้ ด้านหลังนะครับตู้โบสถ์ทางด้านหลัง นี่เห็นไหมลูกนิมิตเล็กๆลูก อันนี้เขาที่เขาซื้อไว้แล้วพวกนี้ เห็นไหมเขาจะเขียนไว้ แต่ละคน นี่ทางด้านหลังนะครับโอ้ทางนี้ก็มีนะครับนี่ อันนี้เป็นลูกที่อยู่ด้านข้างนะเป็นลูกนิมิตที่เป็นลูก อันนี้เป็นทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับพี่น้องที่เดินเข้ามานะครับเดินทางเข้ามา
นี่เราจะมาครบหนึ่งรอบแล้ว
เส้นต่อไปขบวนต่อไปบูชาด้วยกำลังศรัทธา สำหรับบูชาที่ดินตารางวาละ100ตารางวาละบาท
หนึ่งรอบแล้วนะครับนี่มาถึงด้านหน้าแล้ว
สำหรับท่านใดที่บูชาถวาย 100 ตารางวาที่ได้รับผ้ายันนะครับผ้ายันซึ่งสิ่งนี้สี
เราไปดูสถานการณ์ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ถวาย ถวายผ้า คนเยอะ พอเย็นมาคนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่เราปลูกไว้นะ เดี๋ยวถวายก่อนนะครับ ก็จะมาเขียนแผ่นทองนะ เขียนแผ่นทองถวายผ้านะครับ
ชาจิตานุภาพนามสกุลข้างล่างนะ
เขียนชื่อ โอ้ทางนี้พญานาคเกี่ยวแล้วลูก 14 หัว โอ้
ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนมาบ้างท่าน
สวยงาม เดี๋ยวเราไป อ้าว แม่ไปไหน เอาแม่เขียนนี่อยู่ โอ้ ยังสวยงาม โอ้ เดี๋ยวลองพี่โนลอง ยกเลยลูก ลองยกเลย ลองหาบดู เออ โอ้ พี่โนหาบใหญ่เลย ดีครับ
นี่
นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นยักษ์สีแดง ทางโน้นจะเป็นยักษ์สีดำ นะ นี่จะเป็นด้านข้าง แต่ละข้างยักษ์ไม่เหมือนกัน พญานาคก็เป็นสีดำนะ ด้านนี้ด้านหน้านะ
แผ่นทองนี้นะครับ ทุกท่านเอาไปหย่อนลงในหลุมลูกเกศ
นิมิตลูกเล็ก ลูก อันนี้ลูก
ลูกเกศ
ลูกที่เขาโตหรือเปล่า ลูกใหญ่ขึ้นมา
ครับ
เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปเสี่ยงโชคกันที่กาชาดนะครับ ไม่ใช่กาชาด ที่เขาเรียกสอยดาว จะไปสอยดาวกัน
ที่ดินนะครับ กลับไปได้เลยนะ สระมณี หน้าวัดก็คือหลังโบสถ์นะครับ
ลองพี่เบสกลางวันเลยลูก
มีสองจุดนะครับ ตามอัธยาศัยที่ท่านใกล้ตรงใดอยากที่ไปศรัทธาเสร็จแล้ว รับผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียน แผ่นทองนะครับ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย
รู้สึกเสียงมันจะตามหลัง
ก็ใส่ปัจจัยตามกำลังศรัทธานะครับ 10 บาท 20 บาท 20 บาท 100 นะครับ เพื่อเป็นการเปิดทาง เสร็จแล้วเสียบใส่ต้นโพเงินต้นโพทองนะครับ
เราจะไปสอยดาวต่อนะครับ
100 บาท อนุโมทนา
มันเป็นยังไง เราไปดูกันเลย 20 บาทเองนะครับ เราซื้อบัตรแล้วก็ใส่ขันใช่ไหม
ทำบุญกับเข้ามือนะครับ
ปิงปองค่ะ อันนี้ค่ะ
ดูสิครับ ใครจะได้โชคขนาดไหน พี่โนพร้อมลุย พี่เบส พี่แม่พร้อมลุย
อนุโมทนากับคุณทองใบสว่างดี พร้อมครอบครัว
ก็พร้อมลุย เอามีฐานนี้เดียว เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเลยลูก เอาเลย เขย่าก่อน เขย่าก่อน
หยิบคนละสองนะ
คนละสองอัน
การงานให้เจริญก้าวหน้า
หยิบเลยลูก คนเลย เนี่ย
ยืนนะครับ เอา
เอาเลย พ่อเอาสองพร้อมกันเลย
วงผู้ดีพร้อมครอบครัว
ได้แล้วครับ
พร้อมครอบครัว 100 ตารางวา 100 บาท
มาเลย
สาธุครับ
พ่อน้ำเงินกับชมพูเขียว พี่โนอะไร
ซื้อที่ดินถวายวัด
พี่โนชมพูกับ โอ้ พี่โนเหมือนพ่อเลย
ใครไดโนเสาร์
ไปดูเลยลูก เอามาทางนี้นะ
และคุณเจ คุณนาง คุณกันทิพย์ กันทิมาพร ศรีสุนทรครับ พร้อมครอบครัว อนุโมทนาสาธุนะครับ 100
สิได้กลัวผู้ใดจะไปอีหยัง
แกะเลยป่ะ
พี่สรัญญา ชาอามาตย์นะครับ
ใส่กันเลยบ่
1,000 ตารางวา
อันนั้นของผม ตัวนี้ ดูสิจะได้อะไร โอ้ย มันก็ไม่รู้เลยว่าใครได้อะไร มันก็ไม่รู้เลย
นิตยา
ของพ่อป่ะเนี่ย
แม่น
แชมพู
หนูได้แชมพู
เอาแชมพูลูก
หนูได้แชม
แชมพู กระปุกออมสิน พี่เบสอะไรพี่เบส
นะครับ เสร็จแล้วยกผ้าไตรนะครับ ยกผ้าไตรขึ้นนะครับ อธิษฐาน
อะไรนะ ผงซักผ้า เครื่องมือทำความสะอาดล้วนๆของเรา นะ รอรับนะครับ
แสดงว่าเราสกปรกเลย
เป็นของบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวเพื่อบูชาแด่พระพุทธ เพื่อบูชาแด่
มีอะไรด้วย
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจตรง
โอ้ย ได้ข้าวเป็นกระสอบเลยเหรอ
ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาของพระศรีอารย์ ในอนาคตการเบื้องหน้า
มีหมอลำด้วยนะครับ
กับคุณกนกวรรณ
วันนี้อะไรมาวันนี้
โคตรบุตรนะครับ
รัตนศิลป์ อ๋อ ของเรามาหรือยัง อันนี้เปล่า
นี่แหละกับป้าเธอแบ่ง 500
โอ้ กระปุกออมสินนะครับ เราไป 20 ได้ 500 มาครับ คุ้มๆนะ ไปทำบุญให้นักดนตรีนะครับ นักดนตรี มือพิณของเรา
ทองไม้สวรรค์สองไม้ บุญที่บ่มีผล
ทีนี้ก็เราจะไปดูของกิน
เข้าไปดู
อะไร เอ้า เราไม่ได้ถ่ายตรงนั้น นี่เวทีหมอลำนะครับนี่ ก็เอานี่นะครับ ตู้นี้ นี่ไก่ดีกว่านะครับ
ไก่ครับไก่ย่าง
เท่าไหร่ครับไม้นี้
ไม้ละ45 บาทจ้า
โอ้เนื้อล้วนๆได้ไหมนี่
เนื้อล้วนไม่มีกระดูกเลยครับ
มีหนังไหม
มีครับเป็นเนื้อหนัง จะเป็นหนังฝั่งหนึ่ง
อ๋อทั้งหนังฝั่งหนึ่ง
ได้ครับเป็นเนื้อน่องสะโพกครับ
เอาสองอันนะเจ้ากินปะ
ไม่กิน
พี่โนกินไหมพี่เบย์กินไหมถึงทางออกแล้วครับ เราก็จะกลับนะฮะผิดทางเหรอ <laughs> กลับผิดทางนะครับ ไป ต้องย้อนทางเดิมเหรอ
ไม่รู้ไปได้ไหมล่ะ
ไม่พ่อว่าไปทางนั้นเหรอไป
ว่าทางเข้าน่ะอยากหาเล่น
ฮะ
ไม่รู้
เอ๊ะอะไร Let me do it for you แปลว่า
ฮะ
Let me do it for you แปลว่า
น่าจะแบบยังไงอะ Let me do it for you น่าจะแปลว่าให้ฉันทำให้เธอ
อะไรนะ
น่าจะให้ฉันทำให้เธอหรือเปล่าไม่รู้อะ Let me do it for you
เออ
หาเรื่องนั้นมาให้ฉันทำให้เธอ
โอ้สุดยอดเลย
ดีไปขายตั๋ว
เรากลับมาทางแล้วอันนี้เป็นอะไร
นะครับ
ทางทิศ
เก้าอี้
เป็นพระ
เก้าอี้อยู่ในหมอลำก็บ่แม่นว่างไปให้เรานั่งอยู่หันเด้อ บ่อยากอายหมู่ที่ไปกลางนั่งอยู่กลาง
พระพิฆเนศ
เขาปูสาดอยู่ทางหลังบ่เป็นมงคล
อันนี้เป็น
คันไปนั่งทางหลัง
ท้าวพระมหาพรหม
ผู้นั่งที่มันหูจักควบเด้อ
ไม่ไปทางนี้แหละ
ที่มันเล่าดีนั่งอยู่แก่ๆ ผู้นั่งอยู่กลางเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นมงคลแล้วผู้นั่งแก่ผู้นั่งอยู่กลางก็เป็นมงคล ปากผีปอบมันนั่ง
โอ้
ผู้อยู่ห่าง
ขนาดเล็กๆเรายังหลงเลย
คันที่นั่งเก้าอี้
หลงทางออก ไปเลยไปเลยทางนี้แหละถูกแล้ว โอ้บาทใหญ่ อันนี้สิงโตนี่เขาเรียกอะไร สิงห์องค์พญาราชสีห์พระป่าลอย อ๋อ นี่ไงจิ๊ดสระมณีจริงๆก็คือสระนี้ ที่ว่าเป็นสระมณีนะครับ นี่คือสระมณีนะ วัดสระมณี ก็สระตัวนี้นี่เองนะครับมีพญานาคมีเต่านะตอนที่เรามาเห็นที่แรกเราก็จะถึงทางออกแล้วนะครับ กลับมาที่ลานจอดรถนะดูสิว่าเรามาใช้เวลาเท่าไหร่ ประมาณเรามาถึง6 โมงแล้วตอนนี้
เรามาถึง5 โมงก็
เอาเหรอต้อง5 โมงเหรอไม่ใช่6 โมงเหรอ5 โมงกว่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรู้ว่าพอเราออกทางออกนะครับมันจะเท่าไหร่นะ
ทางเข้ากับทางออกทางเดียวกัน
ครับมาคลิปนี้กันนะครับนี่ลานจอดรถครับโน่นสวัสดีครับ